สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่ครัวสมพร เมธีสกุลกาญจน์จ้า เมนูวันนี้นะคะจะเป็นเมนูปลานิลนะคะ นี่เลยก็จะมีพริกกับกระเทียม เมนูวันนี้นะคะ มีชื่อว่า ปลาผัดพริกใส่ใบโหระพานะคะ ก็จะมีพริกกับกระเทียมนะคะนำมาตำให้ละเอียดเลยจ้า ใช้ครกหินเลยจ้าตำแหลกง่ายแหลกไว ต้องครกหินนะคะ เราก็ตำไปนะคะ แหลกน้อยแหลกมาก เผ็ดน้อยเผ็ดมาก เราก็ ใส่ได้ตามความชอบของเราเลยนะคะ มาจ้าเราก็มาทอดปลากันก่อนนะคะ วันนี้สมพรก็ใช้ปลานิล2ตัวนะคะ ตัวก็จะไม่ค่อยใหญ่เท่าไหร่ก็นำมา หั่นเป็นชิ้นๆนะคะ แล้วก็จะนำมาทอดนะคะ ใส่น้ำมันลงไปนะคะ น้ำมันอันนี้ก็เป็นน้ำมันจากการทอดปลาครั้งที่แล้วนะคะ ก็นำมาใช้ต่ออีกได้นะคะ นี่เลยน้ำมันร้อนแล้วนะคะ เราก็ใส่ปลาลงไปเลยจ้า ก็ทำการทอดให้เหลืองนะคะ วันนี้เสียงรถ จะดังนิดนึงนะคะ นี่จ้าแล้วก็ใส่ไป รอให้เหลืองก่อนนะคะ แล้วเราค่อยกลับนะคะ เมนูปลาผัดพริกใส่ใบโหระพานะคะ ก็จะคล้ายๆกับ ผัดใบกระเพรานะคะ แต่วันนี้ใส่ใบโหระพานะคะ ก็จะมีพริกกับกระเทียมตำให้ละเอียดนะคะ นี่ เหลืองแล้วนะคะ เราก็ค่อยๆกลับนะคะ ปลานิลนะคะก็ตัวไม่ค่อยใหญ่ ก็จะมีซื้อไว้ติดตู้เย็นนะคะ วันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งเมนูเลยจ้าที่จะนำมา ทำเป็นอาหารสำหรับวันนี้นะคะ ทอดก่อนนะคะ ก็จะทำให้ปลานิลกรอบอร่อย แล้วก็เนื้อไม่เละนะคะ เวลาเรานำมา ผัดนะคะ ทอดไฟกลางนะคะ นี่ก็เหลืองแบบนี้ก็ใช้ได้แล้วนะคะ เราก็ตักพักไว้ก่อนนะคะ นี่เครื่องปรุงของเรานะคะ เสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วก็จะมีปลานิลทอดนี่นะคะ แล้วก็จะมีพริกกับกระเทียมที่เราตำไว้นะคะ แล้วก็จะมีใบโหระพาจากหลังบ้านของเราเองจ้า เราก็มาทำการผัดกันเลยนะคะ เราก็ใส่น้ำมันลงไปนะคะ น้ำมันอันนี้จะเป็นน้ำมันพืชนะคะ ถ้าใครแบบ ไม่ชอบกินมันเราก็ใช้น้ำสำหรับ ผัดได้นะคะ เราก็มาเจียวพริกกับกระเทียมให้หอมก่อน นี่นะคะ ใส่ลงไปเลยจ้า เจียวให้หอมนะคะ แล้วเราก็จะมาปรุงรสกัน นี่พริกเผ็ดแน่นอนนะคะ สีสันก็จะมีพริกสีแดงอย่างเดียวเลยวันนี้ นี่นะคะ หอมแล้วเดี๋ยวเราจะเติมน้ำลงไปนิดนึงนะคะ ก็จะทำให้ไม่แห้งเกิน นี่จ้า เติมน้ำลงไปนะคะ เราก็มาปรุงรสกันเลยค่ะ วันนี้ก็จะมีเสียงรถโฆษณาขายบันไดผ่านบ้านด้วย ก็ปรุงด้วยซีอิ๊วขาวซอสปรุงรสนะคะ ตามด้วยน้ำมันหอยนะคะ ใส่ลงไปเลยจ้า เราก็ปรุงรสตามที่เราชอบนะคะ ชอบรสไหนเราก็ปรุงแบบนั้นนะคะ ตามด้วยน้ำตาล นี่หอมฟุ้งฉุนด้วยนะคะเพื่อนๆ เติมน้ำลงไปอีกนิดนึงนะคะ ใครชอบแบบน้ำขลุกขลิกก็สามารถเติมน้ำได้ มีน้ำขยำข้าวก็อร่อยนะคะ แต่วันนี้สมพรจะผัดแบบแห้งๆนิดนึง นี่เสร็จแล้วจ้า ปรุงรสตามที่เราชอบเลยนะคะ นี่เราปรุงได้ที่แล้วนะคะ เราก็มาเอาปลานะคะที่เราทอดไว้ใส่ลงไปผัดคลุกเคล้าให้เข้ากันนะคะ ตามด้วยใบโหระพาใส่ลงไปเลยจ้า นี่ สีสันน่ากินมากเลย ก็เป็นอีกหนึ่งเมนูเลยจ้าวันนี้ นี่นะคะ เราก็ผัดแบบนี้ให้เข้ากัน ถ้าเราชอบแบบมีน้ำนิดนึงเราก็ใส่น้ำได้นะคะ นี่จ้า แค่นี้ก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วจ้า เมนูสำหรับวันนี้นะคะ มีปลาอยู่ในตู้เย็นก็นำมาผัดนำมาทำทานนะคะ ก็ทำได้หลากหลายเมนูเลยสำหรับปลานิลนะคะ ไปเลยค่ะ ตักใส่จานพร้อมเสิร์ฟ นี่นะคะ เสร็จแล้วจ้า เมนูปลาผัดพริกใส่ใบโหระพานะคะ อร่อยอร่อยจ้า เมนูนี้ก็เป็นอีกหนึ่งเมนูนะคะ ที่วันนี้สมพรนำมาฝากเพื่อนๆนะคะ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ อร่อยอร่อยจ้า กินกับข้าวสวยร้อนๆ นี่นะคะ เพื่อนๆก็สามารถนำไปทำทานกันได้นะคะ นี่เสร็จแล้วไปเลยค่ะ บ๊ายบายนะคะ พบกันใหม่เมนูต่อไปจ้า